สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold วันนี้ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของลอตโต้ วี ไอ พี ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรพิกัดบนนะคะ ก็คือบนวิ่งหรือว่าลูด สิบเก้า ประตูนั่นเองนะคะ ก็จะมีเด่นทั้งหมด สาม ตัวเนาะก็จะยกตัวอย่างสูตรนี้มาให้ดูกันนะคะ ก็เห็นว่าสูตรนี้กำลังเดินล่าสุดเนาะก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูกันเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะ ในวันถัดๆไปเนาะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จนถึงรอบที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ มาดูว่าตัวอย่างการคำนวณจะเป็นยังไงนะคะ วิธีคำนวณเนาะเราจะเอาหลักสิบล่างนะคะ บวกหกคงที่นะคะ แล้วก็จะเป็นเด่นตัวที่หนึ่งนับต่อไปอีกสองก็จะเป็นเด่นทั้งหมดสามตัวนะคะนำไปเล่น บนนะคะสิบเก้าประตูหรือว่าวิ่งบนก็ได้เช่นกันเนาะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่ ยี่สิบเก้า ออก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สอง นะคะ เราจะเอาหลักสิบล่างนะคะ ก็คือเจ็ด บวกหกคงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบสามเนาะเอาสามตัวท้ายนับต่อไปอีกสองนะคะเป็นสี่ ห้า ผลของรอบที่สามสิบนะคะออก บนออกห้า ห้า สามนะคะก็คือห้ามาสามมาเนาะ อันนี้ก็จะมาทั้งสองตัวถ้ามาสองตัวก็คือเราก็จะได้เด้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาตัวเดียวเนาะทุนก็จะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทกำไรก็จะอยู่ที่สามสิบสามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้เด้งอย่างนี้เราก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีกเนาะ คำนวณต่อรอบที่ สามสิบค่ะ หลักสิบล่างก็คือแปดบวกหกคงที่นะคะได้เท่ากับสิบสี่เอาสี่ตัวท้ายนับต่อไปอีกสองเป็นห้า หกเนาะ พิกัดบนนะคะ รอบที่สามสิบเอ็ดบนออกเก้า ศูนย์ สี่ก็คือสี่มา กำไรสามสิบสามนะคะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบเอ็ดค่ะสิบล่างก็คือเจ็ด บวกหกคงที่ได้เท่ากับสามนับต่อไปอีกสองเป็นสี่ ห้า ผลของรอบที่สามสิบสองบนออกเก้า แปด สี่ก็คือสี่มาเนาะ กำไรสามสิบสามนะคะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบสอง สิบล่างก็คือศูนย์บวกหกคงที่ได้เท่ากับหก เจ็ด แปดผลของรอบที่สามสิบสามออกศูนย์ สี่ หนึ่งเนาะอันนี้หลุดนะคะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบสาม สิบล่างก็คือสองบวกหกคงที่ ได้เท่ากับแปดนับต่อไปอีกสองเป็นเก้า ศูนย์ ผลของรอบที่สามสิบสี่บนออกเจ็ด เก้า หนึ่งนะคะก็คือเก้ามาเนาะ สามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่สามสิบสี่ สิบล่างก็คือหนึ่งนะคะ บวกหกคงที่ได้เท่ากับเจ็ด แปด เก้า ผลของรอบที่สามสิบห้าออกบนออกห้าเก้าสี่ก็คือเก้ามาเนาะ ค่ะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบห้า สิบล่างก็คือสี่บวกหกคงที่ได้เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง ผลของรอบที่สามสิบหกนะคะ บนออกหนึ่งแปดสองก็คือหนึ่งมาสองมาเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครวิ่งก็จะได้เด้งเลยนะคะ คำนวณต่อรอบที่สามสิบหกค่ะ หลักสิบล่างก็คือสามบวกหกคงที่ ได้เท่ากับเก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ผลของรอบที่สามสิบเจ็ดออกศูนย์ แปด เจ็ดเนาะ ก็คือศูนย์มานะคะ หลักร้อย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครวิ่งก็จะได้เช่นกันเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการคำนวณเนาะ อันนี้ก็คือเน้นสูตรนะคะ เน้นวิธีคำนวณเนาะ อันนี้ก็คำนวณจากสถิติผลล่าสุดให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูกันเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเลขจะเดินต่อหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราก็นำสูตรมาแบ่งปันเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะ ในวันถัดๆไป เราก็สามารถที่จะหยิบยกสูตรลองมาลองคิดลองคำนวณดูได้นะคะ แบ่งปันสูตรกันเนาะค่ะฝากไว้อีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเลขหลุดก็คือหยุดดูทางเลขก่อนนะคะ เลขเดินเราก็ค่อยเล่นต่อเนาะ เพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละวันมันก็อาจจะมีเดินสั้นเดินยาวนะคะ แล้วแต่เลขของแต่ละวันนะคะ ก็สามารถที่จะ คิดไปพร้อมๆกันหลายๆสูตรได้นะคะ สูตรไหนเดินเราก็ใช้สูตรนั้นเนาะ สูตรไหน หลุดแล้วก็พักก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสูตรเนาะ สำหรับเลขคงที่นะคะ แต่ละวันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะลองนำเลขต่างๆมาลองบวกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขไหนเดินดีแล้วก็ใช้เลขนั้นเป็นเลขคงที่นะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการคิดการคำนวณเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ